สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ วันนี้เรามาที่นี่เพื่อจะมาคุยกันในเรื่องของ ระวางที่ดินนะคะ เพราะว่าตัวระวางอะค่ะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะช่วยเราในการพิจารณาซื้อที่ดินนะคะ เพราะว่าตัวระวางที่ดินนะคะ มันจะเป็นเหมือน เปรียบเสมือนแผนผังหมู่บ้าน อุ๊ยขอโทษทีนะคะ โอ้ ขอโทษทีค่ะ เป็นการเป็นอ่าเปรียบเสมือนเป็นแผนผังหมู่บ้านน่ะนะคะ ให้เราได้เห็นว่าตัว ตัวที่ดินของเราอะค่ะ พื้นที่โดยรอบเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งซึ่งสมมุติว่าเราได้เห็นตัวระวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าบริเวณรอบข้างที่เราจะซื้ออะค่ะ มันจะสามารถที่จะส่งผลต่อแปลงของเราอย่างไรนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ จากโพสต์โพสต์คลิปก่อนหน้านี้ จะเห็นว่าตัวระวางอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนลักษณะของแผนผังรวมของแปลงที่ดินที่ใกล้เคียงของเรารวมทั้ง บริเวณรวมทั้งเส้นทางของถนนที่ผ่านหน้าแปลงของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะเราจะได้เห็นภาพรวมของแปลงที่ดินเราว่า ก่อนจะถึงที่ดินแปลงเราอะค่ะ ถนนมันเป็นมายังไง มันมาจากฝั่งไหน แปลงที่ติดกับเรา เป็นแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ หมายถึงแปลงที่ดินอะนะคะ มันขนาดเล็กหรือมันขนาดใหญ่ แปลงของเรามีรูปร่างลักษณะอย่างไหน อย่างไรนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือว่า บริเวณรอบข้างอะค่ะ เขา มีความหนาแน่นของแปลงที่ดินมากแค่ไหน ความหนาแน่นของแปลงที่ดินหมายความว่าขนาดของแปลงมันมันเล็กกว่าของเราหรือมันใหญ่กว่าของเรานะคะ ซึ่งการที่เราเห็นรูปลักษณะแปลงที่ดินว่ามันเล็กมันใหญ่เนี่ยค่ะ มันจะส่งผลดีกับเราตรงที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมุติแปลงที่อยู่บริเวณรอบข้างของเรามันเป็นแปลงที่ใหญ่กว่าเรา นั่นหมายความว่าโอกาสที่บริเวณแปลงนั้นๆนะคะ มันจะเกิดโครงการใหญ่ มันจะเกิดสถานที่ก่อสร้างที่ใหญ่กว่าเราก็อาจจะเป็นไปได้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดรอบข้างของเรามันเป็นแปลงที่เล็กกว่าเรา นั่นหมายความว่า สิ่งที่ผังที่มันเป็นแปลงเล็กๆ เขาก็จะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นลักษณะที่อยู่อาศัยแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือการคาดการณ์หรือการคาดเดาจากรูปผังที่ดินในในระวางที่ดินนะคะ ทำให้เราสามารถใช้ตัวระวางตรงนี้ค่ะ ไปคำนวณอนาคตหรือไปคาดการณ์อนาคตว่าบริเวณแถวนี้มันจะมีโอกาสเติบโตไปในทิศทางไหน สมมุติว่ารอบข้างของเราเนี่ย สมมุติแปลงของเรามันขนาดหนึ่งไร่สมมุตินะคะ แล้วรอบข้างเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าเรา นั่นหมายความว่าโอกาสที่ ที่ดินแปลงเล็กๆจะขยายมาทางเรา มันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดแปลงของเราอะค่ะ มันเป็นแปลงหนึ่งไร่ แต่ว่ารอบข้างค่ะ มันเป็นแปลงที่ใหญ่กว่าเรามาก อาจจะใหญ่เป็นเดาๆจากลักษณะของรูปแปลงเนี่ย อาจจะเป็นประมาณสามไร่ห้าไร่สิบไร่แบบนี้ค่ะ เราต้องระวัง เราต้องไม่ใช่ระวังนะ ต้องคาดการณ์กันได้เลยว่าที่ดินแปลงใหญ่แบบนั้น อาจจะมีโอกาสสร้างเป็น โครงการขนาดใหญ่ อาจจะสร้างเป็นตึกขนาดใหญ่ อาจจะสร้างเป็นนู่นนี่นั่นขนาดใหญ่ประมาณนี้นะคะ นี่คือวิธีการคาดการณ์จากการดูระวางนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะ ตัดสินใจในการซื้อที่ดินได้ง่ายขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นนี่หมายความว่าไม่ได้ดูเฉพาะระวางแล้วตัดสินใจนะ แต่ว่าหมายความว่าเวลาที่เราดูตรงนั้นนะคะ มันจะประกอบกับสถานที่จริงที่เราไปเห็นราคาที่เราได้รับ แล้วก็คำแนะนำจากคนขายที่เราได้รับประมาณนี้ค่ะ เป็นการประกอบกันเนาะก่อนจะตัดสินใจ ซึ่งการซื้อที่ดินหนึ่งแปลงค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อเพื่อทำกำไรเนาะ มันก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้เป็นตัวประกอบนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าโอเคมาเจอเห็นที่ดินปุ๊บชอบปั๊บเลยก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราต้องดูส่วนประกอบรอบข้าง เราต้องดูหลักฐานรอบข้างด้วย นอกจากนั้นนะคะ เวลาที่เรามาดูเราเห็นระวางเสร็จแล้วอะค่ะ การมาดูที่ดินจริงอีกรอบหนึ่งอะค่ะ จะเป็นการยืนยันว่า ตัวระวางที่เราเห็นกับสภาพความเป็นจริงของที่ดินน่ะเป็นอย่างไรนะคะ มันจะทำให้เรานึกภาพจริงได้ออกเหมือนที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เอ่อที่ดินแปลงนี้ของเราอ่ะ คือแปลงนี้เรนูซื้อมาหกไร่ ได้มาหกไร่นะคะ หกไร่เนี่ยก็ขออนุญาตอีก ได้มาหกไร่เนี่ยเราก็เอามาแบ่งเป็นแปลงย่อยได้อยู่แปดแปลงนะคะ พอเราแบ่งเป็นแปดแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเราก็เอ่อส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งในการแบ่งของเราอะค่ะ ในการแบ่งผังจัดผังอะค่ะ เราได้เราได้ใช้ข้อมูลจากระวางที่ดินมาประกอบกันนะคะ คำว่าใช้ข้อมูลจากระวางอะ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติเราลำพังเราดูจากรูปแปลงที่ดินอย่างเดียว เราอาจจะแบบว่าทำถนนไม่ได้เสียพื้นที่ถนนยาวขนาดนี้นะคะ แต่ด้วยว่าพอเราไปดูระวางที่ดินนะคะ เราเห็นว่าถนน ที่มาชนแปลงที่ดินของเราอ่ะมันมีสองด้าน เดี๋ยวให้ดูนะคะ สภาพความเป็นจริงกับระวางไม่เหมือนกันเนาะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงที่สิ้นสุดแปลงที่ดินของเราอ่ะ บริเวณแถวนี้ในระวาง แล้วก็เราไปเช็คที่ที่ผังที่แผนกรังวัดของของกรมที่ดินมาแล้วนะคะ ว่าตรงนี้ค่ะ มันเป็นถนนสาธารณะที่มาชนเรา เนี่ยค่ะ แม้ว่าในสภาพความเป็นจริงมันไม่ใช่ถนนเนาะ เพราะว่ามันไม่มีคนสัญจรไปมา แต่ว่าในระหว่าง มันมีระบุอะค่ะ ว่าตรงนี้คือถนนดังนั้นนะคะ เราก็เลยแบ่งแปลงของเราอะแบ่งแปลงย่อยของเราทำถนนมาชนกับสาธารณะฝั่งนี้ เพื่อที่อนาคตไม่รู้ว่าจะสิบปีหรือสี่ห้าปีหรือสิบปีอะค่ะ แถวนี้ก็คือนั่นหมายความว่าลูกบ้านในโครงการของเราอะค่ะ จะได้ถนนเชื่อมไปยังโซนนี้ ซึ่งในโซนนี้ก็คือ เชื่อมไปยัง สนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ นี่ก็คือเราเราเราใช้ข้อมูลจากระวางอะค่ะมาวางผังแปลงนะคะ ก็เลยทำให้ เราได้ออกแบบแปลง ที่เอ่อแปลงนี้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ถนนมันเชื่อมโยงเข้าหากันทั้งหมดนะคะ เพราะการเชื่อมถนนเข้าหากันหมายความว่าเชื่อมถนนไปยังแปลงข้างเคียงค่ะ ข้อดีก็คือว่า ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีโครงการต่างๆเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเส้นทางไหนมันมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะ โอกาสที่จะได้รับการพัฒนาโอกาสที่จะได้รับการปรับปรุงมันก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบว่าโอเคก็ต้องขยายก็ต้องทำถนนให้เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ส่วนอื่นให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของระวาง ซึ่งสมมุติว่าเราเป็นคนซื้อ คนซื้อค่ะแน่นอนละค่ะเขาชอบความเป็นสาธารณะอยู่แล้วเนาะถนนที่หน้าแปลงอ่ะยิ่งเป็นสาธารณะยิ่งดีใช่ไหมคะเราก็เนี่ยค่ะในโครงการของเราถนนที่เราทำตรงเนี้ย ในโครงการตรงนี้ค่ะก็เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในโฉนดก็จะระบุเป็นสาธารณะให้นะคะแม้ว่าแม้ว่ามันเป็นถนนภายในแบบนี้นะคะก็เป็นสาธารณะแล้วเพราะว่าเรายกตรงนี้เป็นสาธารณะแล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่า สภาพถนนตรงนี้ก็คือเป็นสภาพเริ่มต้นที่เราทำให้นะคะส่วนจะให้เป็นสภาพที่ดีมากกว่านี้เป็นคอนกรีตมีท่อระบายน้ำอะค่ะก็ก็ต้องรอส่วนราชการมาทำเพิ่มให้อีกทีนึงนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ อที่เกริ่นนำในเรื่องของระวางที่ดินนะคะว่าเราใช้ระวางที่ดินมาประกอบในการจัดผังแปลงที่ดินของเรานะคะ เนี่ยค่ะเป็นแปลงที่เราจัดผังขายอยู่ปัจจุบันนะคะเนื้อที่หกไร่ค่ะก็ ทำถนนเข้ามาแล้วก็ มีสาธารณูปโภคมีไฟมีน้ำประปาแล้วก็ถนนกว้างที่แปดเมตรนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำให้เนาะ ค่ะ แล้วก็ถนนอย่างที่อย่างที่พาไปดูเมื่อกี้ค่ะก็เป็นถนนที่เป็นเชื่อมกับพื้นที่ในสนามกอล์ฟนะคะไม่ใช่ซอยตันหรือว่าไม่ใช่ทางที่จะเข้ามาสิ้นสุดที่โครงการอย่างเดียวยังสามารถที่จะเชื่อมไปยังที่อื่นได้ด้วยนะคะก็ก็เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงในระยะยาวนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งของที่ดินแบ่งขายที่เราทำอยู่เสมอเสมอนะคะก็ ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราถนัดอะเนาะ ถนัดเอ่อแป๊บนึงนะคะปรับกล้องกัน โอเค เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดนะคะเรื่องของที่ดินแบ่งขายเนาะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นโครงการ โครงการที่เราทำแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดขายอยู่นะคะก็อย่างเอ่อเปิดขายอยู่แล้วก็เราก็ รอลูกค้าที่สนใจที่ดินเปล่าซึ่งสามารถเอาไปทำเป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าจะซื้อเก็บไว้ทำกำไรระยะยาวก็ได้ค่ะสิ่งที่เราเตรียมให้กับลูกค้าทุกๆโครงการที่เราทำนะคะเราไม่ได้เราไม่ได้มองแค่ลูกค้าเอ่อไม่ได้มองแค่การ การที่ลูกค้ามาซื้อแล้วก็จบไปเลยเรามองเรามองไปถึงอนาคตมูลค่าของที่ดินที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะทำให้เวลาที่เราแบ่งถนนภายในโครงการนะคะเราก็จะไปเชื่อมกับถนนที่มันเป็นถนนสาธารณะเส้นอื่นๆถ้าเราสามารถเชื่อมได้นะคะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ทุกโครงการเนาะที่จะสามารถเชื่อมได้ค่ะแต่อย่างอย่างกรณีของแปลงนี้ค่ะ เรามองเห็นแล้วว่ามันมีถนนที่สามารถเชื่อมไปในพื้นที่ของสนามกอล์ฟ Eagle Star เราก็เลยพยายามจัดผังของเราอะค่ะให้ถนนไปเชื่อมของเขาด้วยเหมือนกันเพื่อที่เราไม่รู้ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าอนาคต ห้า ปี สิบ ปี ไม่รู้ว่าโครงการภายในจะมีอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยๆลูกบ้านที่ซื้อที่ดินกับเราก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ค่ะไม่ได้ถูกไม่ได้อยู่ในท้ายซอยนะ สามารถมีถนนเชื่อมไปยังพื้นที่นู้นนี่นั่นได้สะดวก ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือการใช้ประโยชน์จากระวางในการมาวางผัง แล้วก็การใช้ประโยชน์จากระวางที่ดินนะคะ มาเลือกซื้อที่ดินนะคะ มันก็จะทำให้เราอะเห็นภาพ ในระยะ ยาวได้ดีขึ้นจากนอกจากการที่เราไปสำรวจพื้นที่รอบๆแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของระวางที่ดินค่ะดังนั้นนะคะ ท่านไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อที่ดินนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลองดูระวางนะคะ ก็อยากอยากแนะนำให้ลองดูนะคะ เพราะว่าตัวระวางเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย การที่เราจะได้ระวางตรงนี้ค่ะ เราอาจจะต้องไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อไปขอคัด คัดระวางนะคะ แต่ไปในปัจจุบันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปที่สำนักงานที่ดินแล้ว เราสามารถดูในระบบออนไลน์ของ เว็บไซต์กรมที่ดินได้เลยนะคะ เพียงแค่เราบันใส่เลขโฉนดในแปลงที่เราสนใจ เราก็จะสามารถเห็นผังโดยรวมของแปลงที่ดินแล้ว ยิ่งเราดูในระบบของกรมที่ดินที่เป็นออนไลน์นะคะ เราจะเห็นภาพได้กว้างกว่าด้วยค่ะ แต่อย่างในที่เป็นกระดาษที่เป็นเราคัดไปคัดสำเนาอะค่ะ มันอาจจะเห็นแค่ในบริเวณใกล้เคียงไม่ไม่กี่ไม่กี่แปลงนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราไปดูในของกรมที่ดินนะคะ เราจะเห็นภาพรวมได้แบบสามารถเห็นทั้งตำบลเห็นทั้งหมู่บ้านได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดูได้ฟรีทุกคนเลยค่ะ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมที่ดินสามารถเช็คได้หมดเลย และที่สำคัญของเว็บไซต์กรมที่ดินนะคะ เขาก็จะบอกถึงผังสีให้เราได้ด้วยเห็นเห็นประโยชน์ใช้สอยของบริเวณนั้นๆได้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อที่ดินนะคะ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์กรมที่ดิน เช็คผัง เช็คระวาง เช็คผังสี เช็คเส้นทาง เช็คถนนต่างๆก่อนนะคะ ก็จะได้เห็น ความเป็นไป จะได้เห็นถึง จะได้คาดการณ์ถึงอนาคตของที่ดินแปลงที่เราสนใจได้ด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็น เป็นคำแนะนำจากทางเรานะคะ ให้ลองดู แล้วก็แนะนำมากไปกว่านั้นก็คือแปลงที่สนใจอะค่ะ ก็รีบต่อรอง รีบตัด รีบต่อรองได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียโอกาสนะคะ เพราะ ต้นทุนการเสียโอกาสมันเป็นต้นทุนที่ประเมินมูลค่าไม่ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ท่านไหนที่กำลังลังเลอยู่ก็อย่าลังเลเลยค่ะ รีบเลยค่ะ เนาะ นี้เราก็มาคุยในเรื่องของ ระวางก็ประมาณนี้นะคะ ที่สามารถให้ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมได้บ้างนะคะ เผื่อท่านไหนมีคำแนะนำในเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ก็แนะนำเรามาได้เลยนะคะ เราก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ก่อนจากไปวันนี้ก็จะลืมไม่ได้เลย ก็อยากให้ดูบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้อีกรอบนึงนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายที่ หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ อ่าตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ดินที่เราแบ่งเริ่มต้นไซส์ขนาดที่แปลงที่ดินอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ ตารางวานะคะ ราคาอยู่ตอนนี้ตารางวาละ เก้าพัน นะคะ เป็นราคาที่เป็นโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศเราโดยรอบที่เราทำถนนเส้นนี้ก็จะไปถนนไปเชื่อมกับถนนที่จะไป ถึงโรงเรียนอนุบาลรักภาษาได้เลยเอ่ออนุบาลรักภาษาได้ขอโทษทีค่ะ โรงเรียนอนุบาลสองภาษานะคะ เพราะที่เนี่ยมีโรงเรียนรักภาษาที่หนึ่งแล้วก็สองภาษาอีกที่หนึ่งสองภาษาจะเป็นโรงเรียนอินเตอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะถือว่าใกล้โรงเรียนสองภาษาที่สุดเลยนะคะ ขนาดก็กำลังดีสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ในการ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ อย่างแปลงนี้ก็ สองร้อยสิบ ตารางวาค่ะ เราทำรั้วให้เห็นแนวแปลงได้ชัดเจนแบบนี้นะคะ แล้วก็หญ้าที่เห็นนะคะ เดี๋ยว ผู้รับเหมาก็จะมาตัดอีกรอบนึงแล้วนะคะ รอบนี้เราจะลองพ่นยาดูนะคะ รอบก่อนที่เราตัดเนาะ แต่รอบนี้เราจะลองพ่นยาดูค่ะ เผื่อว่าจะดีขึ้น เผื่อจะได้ยืดระยะเวลาในการ ในการที่จะตัดต้นหญ้าได้ได้มากขึ้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะ บริเวณที่เราทำนะคะ แปลงนี้ก็ เนี่ยค่ะ ใช้เวลาในการแบ่งแปลงระยะไม่นานค่ะ แต่การวางผังนานกว่าค่ะ เพราะว่าเราต้องไปเช็คระวางแล้วก็เช็คถนนสาธารณะด้วยนะคะ ว่ามันไปเชื่อมไหนบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแบ่งขาย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็จะใส่ผังของแปลงที่ดินเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้ตรงนี้อยู่ที่บ้านฉางระยองค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ เป็นตรงนี้แบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว พร้อมโอนได้เลยนะคะ แต่ละแปลง แล้วก็ตรงเห็นเป็นต้นไม้นั่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ป่านะคะ แค่เป็นที่รกร้างค่ะ เป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ ก็รอการพัฒนาค่ะ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่เห็นต้นต้นไม้สูงๆต้นนี้นะคะ ก็เป็นที่ว่างเปล่าเหมือนกันค่ะ มีเนื้อที่รวมอยู่ สามสิบ ไร่ เจ้าของอ่ะยังไม่อยากขายนะคะ ยังเก็บไว้ให้ลูกหลานอยู่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยหมดแล้วนะคะ มีเนื้อที่ ก็แต่ละหลังก็กว้างเหมือนกันค่ะ รอการสร้างที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือโซนนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในซอยนะคะ แต่ว่าจากตรงนี้ค่ะไปถ้าจะไปที่หาดพลาก็ประมาณ เจ็ดนาทีประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะไปทางด่วนที่จะไปกรุงเทพก็ประมาณห้านาทีเองนะคะ ถือว่าไม่ไกลเลยนะคะ แล้วก็จะในถนนเส้นทางที่เข้าก่อนจะเข้ามาถึงในแปลงนี้นะคะ ก็จะมีร้านสะดวกซื้อมีตลาดนัด พร้อมค่ะ ถือว่าสะดวกนะคะ เข้ามาในนี้ก็เป็นบรรยากาศพักผ่อนเป็นบรรยากาศส่วนตัวเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้ก็นี่แหละค่ะ ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวา เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาดูแล้วก็ ต่อรองราคากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ